ธัญญาจ๋าพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะแบบว่าบรรยากาศอบอุ่นเลยเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็จัดเป็นงาน meeting ค่ะ จริงๆก็ฉลองยอดขายของเอย่าไฟเบอร์ด้วยค่ะ
ยัดไฟเบอร์
ก็เป็นยอดขาย 7 หลัก ซึ่งเป็นธุรกิจแบบ ตัวที่2เลยจริงๆ ก็คือเหมือนประสบความสำเร็จ เป็นประสบความสำเร็จครั้งแรกของหนูเลยในการขายออนไลน์
เออแบบว่ามันสมกับที่เราคาดหวังอะไรยังไงความปัง
ใช่คือเป็นคนที่ชอบขายของอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทำมาหลายตัวมากๆจนมาประสบความสำเร็จกับไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณแบบพี่ๆแม่ๆแฟนคลับด้วยนะคะ เป็นแฟนคลับจากแบบ จากคู่ของเราเอาง่ายๆเลย คือไม่ใช่แค่จากหนูคนเดียวจากของ
อืม
ทางคู่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นคู่รักข้ามโขง ก็เลย
อ๋อ
เป็นก่อกำเนิดให้เกิดงานนี้ขึ้น เหมือนเป็นการขอบคุณแล้วก็คืนกำไรให้กับพี่ๆแม่ๆที่คอย support เราในเรื่องของสินค้าด้วยในเรื่องของเวลาไปงานคอยกดไลค์กดแชร์หรือว่าให้กำลังใจเราให้มาลัยให้อะไรอย่างเงี้ยตลอดค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบหนูเป็นนักร้องมาแบบ7-8 ปีอะหนูไม่เคยได้มาลัยออนไลน์หรือไม่เคยได้พวงมาลัยแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ เคยได้ครั้งนี้ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยครั้งหนึ่งเราก็อยากจัด meeting ตอบแทนพี่ๆแม่ๆเขา
เอออย่างบรรยากาศวันนี้ก็คือจะต้องแบบจัดเต็มความสวีทให้แบบแม่แม่ฟินไปเลยไหมคะ
แม่นอบอุ่นหลายมื้อนี้
เออ
มื้อนี้อบอุ่นหลายทางมีทางฝั่งลาวกับฝั่งไทยมาพร้อมเลย
ก็จะมีญาติทางของอาโลมาด้วยค่ะแล้วก็
แม่น
จริงๆตอนแรกอะคิดว่าเราจะไม่ได้ live stream แต่ทีเนี้ยก็กลัวแฟนๆทางบ้านที่เขาไม่ว่างมาเขาพลาด ก็เลยคุยกันว่าโอเคเราทำ live stream ดีกว่าจริงๆงานนี้แบบลงทุนเองทำกันเองไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะต้องเอากำไรอะไรอย่างนี้เลยค่ะ คืออยากให้พี่ๆแม่ๆได้ดูค่า live stream ก็เก็บเอาแค่แบบเล็กๆน้อยๆพอให้ได้ค่ากล้อง
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือวันนี้ก็โชว์มีโชว์อะไรบ้างคะ
จริงมีโชว์อ่ะ
หลากหลายรูปแบบเลยโชว์มื้อนี้ก็จะมีทางอาโล่ร้องเพลงครั้งแรกอีกที่ว่าเป็นเวทีแรกที่จะร้องเพลงให้พวกแม่ๆพี่ๆ
อืม
FC ได้ฟังพร้อม
คือเขาไม่เคยร้องเพลงเลย แล้วก็คือเป็นคนที่ร้องเพลงแบบเพี้ยนด้วย
แม่น
แต่ว่าชอบร้องเพลง
แม่นเขินพร้อมอายพร้อม
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้คือเขาตั้งใจแบบร้องเพลงให้กับพี่ๆแม่ๆฟังเลยค่ะ
ตั้งใจ
ธัญญาสอนไหมฮะสอนพี่อาโล่ร้องเพลง
สอนค่ะ
แม่นเป็นอาจารย์สอนทุกมื้อเลย
สอนทุกวันค่ะ เพราะว่าคือเขาก็จะถามว่าแบบเอ้ยอย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้ถูก
อืมได้บ่ถูกแล้วบ่
แสดงว่าวันนี้ก็เต็มที่เราจะไม่ผิดคีย์แล้ว
ก็ไม่แน่
ทำให้ จะเฮ็ดให้ดีที่สุดมื้อนี้
อ่าอ่ะอย่างเพลงที่เอามาร้องก็คือเป็นเพลงรักเลยไหมคะ
<laughs> อืมถ้าเพลงคู่ก็
เพลงคู่ เป็นเพลงแบบว่าเพลง เอิ้นเพลงรักริมฝั่งโขงแล้วก็เป็นแบบสองฝั่งทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย
ค่ะ
ผลักดันเลยไหมคะถ้าเกิดเพลงนี้ประสบความสำเร็จ
เออ <laughs> ก็เอาเป็นโอกาสดีกว่าค่ะ
<chuckles>
อ่ะอัปเดตเรื่องความรักบ้างเป็นไงบ้างคะตอนนี้ทำธุรกิจแล้วรุ่งเนาะ
ค่ะก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็มองมาก็บอกว่าส่งเสริมกันแล้วก็รู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยคือเหมือนได้
อืม
ส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็เหมือนดวงผูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเราสองคนมาโดยตลอดค่ะ เราสองคนก็แบบ
แม่น
คือยังต้องมีอะไรปรับกันอีกแบบหลายๆอย่างก็ปรับกันทุกวันค่ะก็เหมือนทุกคู่ที่ต้องเป็นการแบบค่อยๆปรับจูนหากัน
แม่นต้อง มันต้องใช้เวลาค่อยๆปรับไปหากันตลอด
แต่แฟนๆก็ลุ้นกันเหลือเกินเนาะตอนนี้เนาะเมื่อไหร่จะมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
แม่นรุ่นหลาย ลุ้นทุกมื้อบางเทื่อไลฟ์สดคู่กันก็ถามตลอดบางเทื่อมันแบบว่ามื้อนี้นี่มาไลฟ์ตอนประมาณตอนบ่ายเขาก็ถามว่าเป็นงานแต่งหรือบ่โอ้บ่แม่นเป็นงานมีตติง
เออคือมันจะไม่มีแบบเซอร์ไพรส์ ข่าวดีอะไรวันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะวันนี้เป็นงาน
บ่มี
meeting แต่แบบมันแอบคล้ายหนูแบบเข้ามาในงานแล้วแบบเออแอบคล้ายอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็แซวตัวเองแซวกัน
อีกนานไหมอ่ะคิดว่าอีกนานไหมเพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วเนาะ
ก็จริงๆยังเหลือสิ่งที่ไม่ลงตัวก็คือหนูอยากสร้างอนาคตสร้างตัวอีกคือรอความพร้อมในเรื่องของแบบเอยอยากหมดหนี้อยากปิดบ้านปิดรถอย่างที่เคยบอกพี่ๆมาตลอดเลยเป็นคนที่แบบชอบวางแผนอนาคตค่อนข้างแบบชัดเจนค่ะ